สวัสดีครับพี่น้องชาวไทยครับวันนี้ผมเจริญอุเชยครับมาพร้อมกับทีมงานจังหวัดลำพูนครับวันนี้เราจะมามอบป้าย โครงการพ่อพารวยให้กับร้าน
ปราณีซักอบรีด
ร้านปราณีซักอบรีดครับต้องบอกได้เลยครับว่าตอนนี้ Giving Forward นะครับทุกบริการเข้ามารวมอยู่ในโครงการของเรานะครับค่อนข้างเยอะมากนะครับทุกบริการสามารถเข้าร่วมได้นะครับไม่ว่าคุณจะเป็นร้านเล็กร้านใหญ่ก็เข้ามาร่วมโครงการได้วันนี้เช่นเคยครับป้ายโครงการพ่อพารวยขอให้รวยเนี่ยเราจะมามอบให้กับผู้ประกอบการที่เข้าร่วมโครงการของเรานะครับนะฮะไม่ว่าจะเป็นร้านเล็กร้านใหญ่ตอนนี้เข้ามาเยอะนะ
ได้ครับผม มาเยอะเข้าฟรีไม่ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับ
เยอะมากนะครับ ใช่ครับแล้วที่สำคัญตอนนี้ทางจังหวัดลำพูนนี่ก็ถือว่าร้านค้าร้านขายนี่เข้ามาค่อนข้างเยอะ
เยอะมากครับ
นะฮะไม่ว่าจะเป็นบริการเรื่องซ่อมรถยนต์
ครับ
นะครับและไม่ว่าจะเป็นพวก ทำพรบต่อภาษีนะครับส้มตำหมูปิ้งไก่ย่างเข้ามาหมดเลยนะพี่เล็กนะ
เข้ามาหมดเลยครบวงจรนะครับ
นี่เลยตอนนี้ก็ทางผู้นำของเราก็เดินทางไป มอบป้ายพาพ่อพารวยให้ทั่วประเทศเลย
ครับ
นะครับโอเคมาแล้วเจ้าของร้านสาวสวยครับพี่ปราณีครับ
ครับ มาแล้วจ้า ครับเชิญ
โอเคครับมาครับพี่ปราณีสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พี่ปราณีแนะนำท่านผู้ชมหน่อยครับว่ามีบริการด้านใดบ้างครับ
มี ซักอบรีดแล้วก็เปลี่ยนซิปแก้ทรง อืม แล้วก็ขายของออนไลน์ด้วย
มีขายของออนไลน์ด้วยโอ้โหท่านผู้ชมครับต้องบอกได้เลยว่าสมัยนี้ไม่ใช่ธรรมดามีการขายออนไลน์ด้วยนะครับจะเป็นสินค้าประเภทไหนฮะออนไลน์
มีเสื้อผ้า
มีเสื้อผ้าเนาะ
รองเท้าแล้วก็มี แมท
ครับผม โอเคนะครับก็หมายถึงว่าถ้าท่านใดสนใจสินค้าของพี่ปราณีก็สามารถสั่งได้และพร้อมที่กับสแกนสแกนด้วย
สแกนจ่าย
โอเคนะครับ
มีส่วนลดห้าเปอร์เซ็นต์แล้วก็ฝากเบอร์โทรให้กับลูกค้าด้วยครับเบอร์โทรนะครับ
โอเคบอกเบอร์โทรเลยครับ
ศูนย์แปดสองแปดเก้าหกหกสองห้าแปด
อีกทีหนึ่งครับช้าๆ
ศูนย์แปดสองแปดเก้าหกหกสองห้าแปด
ใช่เลยครับท่านผู้ชมครับถ้ามาที่บ้านเราปู่จ้อย
ครับ
นะครับก็อยากนำผ้ามาซักผ้าห่มนวมเป็นเสื้อเป็นผ้ามาแก้ตัดทรงเปลี่ยนซิปก็ได้นะครับ
ครับ
ก็แวะมาที่ปราณีซักอบรีดนี่เลย
บ้านเหล่าปูจ้อยตำบลประสักอำเภอเมืองจังหวัดลำพูนครับผม
นะครับ ครับผมที่สำคัญก็ท่านจรัญก็ได้มาเปิดโอกาสให้อ่ะท่านจรัญมอบป้ายคิวโค้ดเลย
ครับ ครับผม
ครับโอเคแล้วก็ฝากป้ายโครงการพ่อพารวยไว้ด้วยนะหน้าบ้านใครผ่านไปผ่านมาเห็นป้ายโครงการพ่อพารวยแวะมาช่วยกันอุดหนุนนะครับท่านผู้ชมครับโอเคครับท่านผู้ชมครับเราจะพากันไปมอบป้ายแบบนี้อีกเยอะแยะมากมายเลยติดตามพวกเราไปนี่ครับหน้าตาผู้นำจังหวัดลำพูนนะครับสวยๆหล่อๆทั้งนั้นเลยนะฮะพบกันที่ไหนทักทายได้เลยนะครับอยากนำร้านค้าเข้าร่วมโครงการนะครับร้านเล็กร้านใหญ่เข้าร่วมได้นะครับโอเคครับสำหรับที่นี่ก็คือร้านนี้มีพ่อพารวย
พารวย
พบกันใหม่โอกาสหน้าครับสวัสดีครับ
ค่ะ